โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่แสง ญาณวโร พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม หลวงปู่แสง จันดะโชโต ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม ที่ผ่านมา หลวงปู่แสง ญาณวโร ได้ให้ธรรมคำสอนแก่เหล่าศิษยานุศิษย์นำไปปฏิบัติต่อๆกันมา ด้วยการเลือกใช้คำง่ายๆ เข้าใจง่ายดังนี้ การทำบุญกับพระอรหันต์ อานิสงส์จะเกิดไว เพราะจิตของพระอรหันต์นั้น บุญท่านก็ไม่ค้าง บาปท่านก็ไม่รับ ทำบุญตอนไหน ท่านให้ตอนนั้น เช่นเดียวกันกับการทำบาปกรรมนั้น จะส่งผลเร็วมากเช่นกัน รับรองได้เห็นกันในชาตินี้แหละ ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า ได้เกิดมาอัตภาพนี้ บ่บ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ ให้ตั้งใจทำความดี ให้เป็นหน้าเป็นตาของพ่อแม่ สมกับที่ร่างกายนี้พ่อแม่ให้มา ให้คนเขาได้ย่องว่าลูกพ่อนั่นแม่นี่ เห็นบ่ว่ามันทุกข์ส่ำใด เกิดมามันทุกข์ อย่าสิอยากพากันมาเกิดหลาย พากันคิดบ่ว่าจะตายมื้อใด มัวหลงโลกอยู่เด้อ ให้รีบสร้างความดีเข้าไว้ จะได้เป็นที่พึ่ง จนที่สุดบ่ต้องมาเกิดอีก เขาว่าให้เฮา เฮาบ่ไปรับเอา แนวบ่ดีมันกะตกอยู่นำผู้นั้น เฮากะฮู้อุเบกขาอยู่ วางเฉยบ่ยินดีนำเขาว่า รู้แล้วกะวาง บ่หลงไปนำคำคน ไผเฮ็ดแนวใดกะได้แนวนั้น ความดีความชั่วโตเฮาทำเอง บ่มีไผมาให้ดีให้ชั่วเฮาได้ เฮาสิดีกะญ้อนเฮาทำดี เฮาสิชั่วกะญ้อนเฮาทำชั่ว บ่มีไผมาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วให้เฮาได้สรรเสริญ นินทามันเป็นธรรมประจำโลก อย่าไปหลงนำมัน คันไปหลงนำมัน มันกะเดือดร้อน ไปรับเอาฟืนเอาไฟมาเผาใจเจ้าของ เป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมา ฮู้จักอุเบกขา วางเฉยใจมันกะร่มเย็น ให้เอาชนะกิเลสตัวเอง อย่าไปเอาชนะกิเลสคนอื่น ชนะกิเลสในใจตนได้แล้ว ขึ้นชื่อว่าชนะทุกสิ่งในโลกนี้ กิเลสอยู่ขอบฟ้ามหาสมุทรไหน ก็ชนะทั้งหมด ถ้าเราชนะตัวเราแล้ว มีแต่คนแตกกันสวดสวด พากันมาเกิดมาตายหลายโพด คนทุกคนที่มานี่มีจิตใจกันหมดทุกคนเด้อ ผู้หญิงก็มีใจ ผู้ชายก็มีใจ คนเฒ่าคนแก่ก็มีใจ พระเณรก็มีใจ อันใดๆก็ว่าอยู่ในใจนี่เด้อ ดีชั่วกะอยู่ใจเด้อ สะอาดกะอยู่ใจนี่ สกปรกกะอยู่ใจนี่ ถ้าใจมันสกปรกกะให้ชำระซักฟอกมันออก ให้มันสะอาดขึ้นมา เอาธรรมะเป็นเครื่องชำระซักฟอก ให้มีศีล ให้มีสมาธิ ให้มีปัญญากำกับรักษาใจ ให้มีสติปัญญากำกับรักษาใจไปตลอด เฮ็ดขึ้นทำขึ้นภายในใจเจ้าของ ใจนี่พาเกิดพาตายมานานแล้ว พระพุทธเจ้า พระอริยเจ้าปฏิบัติธรรมรอดล้มรอดตายมา จึงได้มาสอนโลก ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่าน ก็จะตะเกียกตะกาย ล้มลุกคลุกคลานมามากแล้ว จึงได้ทำมาสอนโลก สอนสงสาร สอนคนอื่น ให้ปฏิบัติตาม บุพเพจกตปุญญตา ของเก่ามีอยู่แล้ว ทำถูกทางก็ไปได้ ถ้าบุพเพจกตปุญญตาไม่มี แต่มาทำใหม่ก็ยากหน่อย เหมือนทำนานี่แหละ ตรงที่เราจะทำเป็นป่ารก เลาะกะว่าจะทำไร่ทำนาตรงนี้ ต้องมาตัดต้นไม้ออก เอาตอไม้ออก ทำเป็นคันนา กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็ยากใช่ไหม หรือว่าจะไถเลยทั้งที่ป่ารกแบบนั้น ไถก็พังละสิ กว่าจะหว่านกล้าปักดำ เก็บเกี่ยวมากินมาทาน มาซื้อมาขาย ไม่ใช่ของง่ายนะ ขอให้พากันทำเอา บอกทางให้ได้เฉยๆ ทำก็ตนเอง ไม่ทำก็ตนเอง ถึงก็ตัวเอง ไม่ถึงก็ตัวเอง อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเองเป็นที่พึ่งแห่งตน หวังพึ่งคนอื่นไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าสอนให้ตนเอง พุทโธอยู่ในหัวใจของตนเอง ผู้รู้ผู้หลงก็อยู่ในหัวใจตนเอง ก็ต้องตนเองที่จะทำตนเอง ให้ตนเองบริสุทธิ์ผุดผ่อง ถ้าไม่ทำเอง ใครจะทำให้ จะให้ลูกหลานทำให้นะหรือ พ่อแม่แก่แล้วนะ ไม่ต้องไปทำหรอก เดี๋ยวลูกหลานจะเลี้ยงดูปูเสื่อเอง แทนกันได้อยู่ภายนอก แต่เรื่องในใจนี่แทนกันไม่ได้ ต้องชำระของใครของมัน ใครขยัน ใครเป็นคนจริง ต้องเจอของจริงแน่นอน ใครเกียจค้านก็ต้องดูฟ้า วันนี้เมฆเยอะนะ วันนี้ฟ้าใสนะ มันก็เห็นแค่นั้นแหละ มันไม่ก้าวหน้า มันไม่ถอยหลังหรอก เป็นอะไร จี้ลงไปตรงจิตตรงใจสิ มันติดอะไร มันขัดข้องอะไร มลทินอะไร อวิชชาอะไร ที่จะทำให้มันติด ต้องจี้ลงไปตรงนั้น เจาะลงไปตรงนั้น ถ้าไฟอ่อนเผาใหม่ พอเหล็กแดงดีแล้ว เอาไปเจาะใหม่ เจาะไปเจาะมาจะทะลุเองนั่นแหละ วิริเยนทุกขมะเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเกียจคร้าน ไม่มีความขยันในทางที่ถูกที่ควร จะไปได้ไม่ช้าก็เร็วต้องวันใดวันหนึ่งจนได้ วันไหนช่างมัน ขอให้เรามีความเพียร เจาะเข้าแทงเข้าไป ทำให้มันกระจัดกระจาย ตีกิเลสให้มันแตก แม่ทัพธรรมก็เข้าประจำที่ มันก็หมดปัญหาสิ้นข้อสงสัย ตัดกังขากลวิสุทธิ ขาดออกจากจิตจากใจ ไม่มีความลังเลสงสัยในจิตใจอีกต่อไป ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ